สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนถนน 304 ขาเข้าไปกระบินนะเข้าไปวังน้ำเขียวออกมาจาก ปักธงชัย นี่ก็เย็นมากแล้วนะตะวัน ดวงอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วล่ะ ก็คือถ่ายเมื่อ วันอาทิตย์ ที่ผ่านมานี่แหละ ก่อนค่ำ บรรยากาศยามเย็นก็พอมีแสงแดดให้เห็นบ้างนะ แต่ท้องฟ้าสีฟ้าไม่มี ก็จะเป็นประมาณนี้ ถนนที่มาวังน้ำเขียวนี่ที่มาจากปักธงชัยนะ วังน้ำเขียวเนี่ยเคยถ่ายครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนตลาดนะวิ่งผ่ากลางถนนกลางที่เขาขุด ลึกตรงกลางนะสายตรงอะ ที่วิ่งยาวๆไปนะ แต่คราวนี้จะขึ้น ช่องซ้าย แล้วก็ว่าจะกลับรถ ขึ้นช่องซ้ายแล้วว่าจะกลับรถตรงวังน้ำเขียว ที่เป็นทางข้ามทางเชื่อมต่อถนนนะข้างบนนะ แต่ดูสถานการณ์แล้ว มันจะมืดพอดี ก็เลยไม่ได้กลับรถก็เลยวิ่งผ่านตลาด ตลาดก็ จริงๆเขาเรียกตลาดอะไรนะตลาด เจ้าพ่อหรือตลาดศาลเจ้าพ่ออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เราก็จะเรียกตลาดอำเภอวังน้ำเขียวก็แล้วกันนะ ตรงวังน้ำเขียวเนี่ยมันมีสะพานข้ามถนน ที่สูง เคยมาถ่ายรูปอยู่ครั้งหนึ่งนะเมื่อช่วงสงกรานต์ ปีที่ผ่านมาไม่ใช่สงกรานต์ปีไหนนะสงกรานต์ ปีใดปีหนึ่งไม่รู้อะ ตอนนั้นยังถ่ายภาพนิ่งอยู่เลยนะ ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่าย คลิปวิดีโอ ตอนนั้นยังเน้นภาพนิ่งเอาไปลงเฟซ ก็สวยนะวิวสวยอยู่ ถ่ายก่อนถึง อำเภอวังน้ำเขียวนี่ นิดหน่อยนะกิโลไม่รู้ว่าแต่ว่าคนนิดหน่อยของเราอะ <laughs> นิดหน่อยของเรา ก็เห็นว่ามันมีแสงแดดพอถ่ายได้นะก่อนค่ำเอาสักนิดหนึ่ง แสงแดดก็ไม่มากอะไรนั่นนะแสงแดดก็ ลำไรลำไรจะตก บางป่าบางต้นไม้ก็ บางครั้งก็ไม่เห็นอะไรอะไรมืดๆภาพก็จะออกแดงๆนะเพราะมันเป็นยามเย็น ก็ประมาณนี้แหละ วังน้ำเขียวนี่เมื่อก่อน นู้นนะก่อนโควิด เนี่ย เคยมาทางกบินนะแล้วเข้ามา ที่วังน้ำเขียวอะตอนนั้นเขายังทำทางไม่เสร็จ เราเลี้ยวเข้าไปทางเขาใหญ่อะที่เลี้ยวซ้ายไปเขาใหญ่ไปเขาแผงม้าอะไรช่องนั้นน่ะนะ มาทางกบินนะ แล้วไปโผล่ปากช่องนะ เคยไปครั้งหนึ่งอะถนนข้างในนี่ ถนนข้างในระหว่างเขา ระหว่างวังน้ำเขียวไปจนถึงปากช่องเนี่ยโอ้โหทำไมมี GPS นี่หลงอะหลงตลอดเลย ระยะทางก็ไกลอยู่นะเราว่า 70-80 โลเลยมั้งหรือ อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้รู้สึกว่ามันไกลอะ ทางก็เป็นทาง หมู่บ้านมั่งทาง คดเคี้ยวอะไรมั่ง ทางโค้งทางอะไรก็ไม่ได้รับโค้งนะภายในนั้นนะ เข้าไปขี่เพลินๆถนนก็ไม่ได้รับโค้ง <laughs> ก็เป็นถนนตามสภาพ ภูมิประเทศเลยนะ เคยเข้าไปครั้งเดียวนะ กลางวันเนี่ยนะ กลางคืนนี่อย่าเข้าไปใช่นะบอกเลย ว่าจะไปโผล่อะ มีคนก็เคยบอกว่าให้ไปโผล่แล้วแถวฟาร์มโคนมอะไรสักอย่างนะ แต่เราก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นไม่รู้เราไปต้องการไปโผล่แถวปากช่อง ว่าจะไปสักครั้งหนึ่งนะจะไม่เข้าเส้นนั้นนะ แต่ช่วงหน้าฝนนี่ก็เดินทางยากอยู่นะเปียกฝนบาง หนาวอะเวลาหนาวแล้วก็โอ้โห แย่เลย ถึงใส่เสื้อกันฝนก็จะนะเวลามันหนาวขึ้นมาเนี่ย หนาวสั่นขี่รถไม่ได้เลย กลางวันก็ยังดีนะเวลาเปียกฝนนะเปียกฝนกลางวันโดนแดดมันก็แห้งเร็วนะกลางคืนนี่โอ้โหกว่ามันจะแห้ง หนาวแล้วหนาวเลย ถึงตรงไหนแล้วล่ะ พูด ไปเรื่อยเพลินเลยลืมดู ไม่ใช่คนพื้นที่นะบางทีนึกไม่ออกดูในจอเนี้ยว่าอยู่ตรงไหน จนฝ่าจะถึง ตลาดวังน้ำเขียวอะถึงจะนึกออกอีกทางหนึ่งแต่ตอนนี้นึกไม่ออก ดูบรรยากาศ วิวข้างทางไปด้วยกัน ถนนแถวนี้ก็วิ่งสบายอยู่นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ รถ10 ล้อ ในช่วงวังน้ำเขียวเมื่อคลิป สัก กี่เดือนจำไม่ได้ละคลิปมิวคลิปหนึ่งนะ คลิปวังน้ำเขียวปลา คลิปวังน้ำเขียวไป เขาเขียนว่าอะไรนะคลิปวังน้ำเขียว304อ่ะ304วังน้ำเขียวอะไรสักอย่างนะ เราวิ่งผ่ากลางรถ10 ล้อตรงตลาดบางน้ำเขียวนะ นั้นเราไม่ได้บรรยายเสียงนะเราใส่ซาวเข้าไป หลายเดือนมาแล้วมั้ง จำไม่ได้3 เดือนฝ่าหรือ4 เดือนอะไรประมาณนั้น เคยมีข้อมูลคนเขาเล่าให้ฟังนะเขาวังน้ำเขียวนี่วังน้ำเขียวเขาใหญ่ ข้างในเนี่ยเขาว่า บรรยากาศดี มีโรงแรมมีที่พักมีรีสอร์ทมีอะไรให้พักเยอะแยะเลย คนเขาก็ชอบมาเที่ยวกันนะ บางทีเขาก็มาเขาใหญ่ ถ้าเรามาจากกระบี่เราเลี้ยวเข้าไปเขาใหญ่นะ เข้าไปสักหน่อย เราว่ามันสวยอยู่นะ ที่พัก เยอะแยะเลย ถนนก็สูงๆต่ำๆก็เป็น ตามภูมิประเทศเลยสวยอะ เราเข้าไปครั้งเดียวนะยังจำอะไรไม่ได้นะ ตอนไปก็ตอนกลับก็ไม่ได้กลับทางเดิมอะตอนกลับก็กลับ ทางสีคิ้ว เพราะนั้นยังได้แวะถ่ายรูปแถวลำตะคองนะ ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายภาพนิ่งอยู่ ยังตื่นเต้นกับสภาพถนน ทางยกระดับทางด่วนมอเตอร์เวย์เนาะที่ไปโคราชอ่ะ ยังตื่นเต้นว่าจะไปถ่ายสักครั้งนี่แหละ วันนั้นเรากลับทางสีคิ้วกลับกลางคืนด้วยนะ ไปยืนเล่นกินลมชมวิวแถวลำตะคองจนมืดอ่ะ ตอนนั้นมืดแล้วยุงชุมอ่ะยุงอย่างชุมเลยแถวนั้นโอ้โห พอมืดแถวนั้นแหละยุงมาจากไหนไม่รู้อ่ะ พอมืดแล้วเราก็กลับ ก็กลับไม่เคยไปวิ่งเส้นนั้นครั้งแรกนะก็กลับไปทางอำเภอสีคิ้ว ผ่าน เรือนจำ คลองไผ่เนาะใช่ผ่านเรือนจำคลอง นี่มั้งใช่ป่ะเนี่ย ในคลิปเนี่ย ในคลิปนี่คือ วังน้ำเขียวย้อนกลับมาใหม่เดี๋ยวพูดเพลินพูดเรื่อยเปื่อยไม่ได้พูดเรื่องในคลิปเลย <laughs> มีแต่พูดเรื่องนอกคลิป ย้อนกลับมาในคลิป ย้อนกลับมาในคลิปเนี่ยใช่แล้วเนี่ยข้างหน้านี่แหละไอ้สะพานข้ามถนนนี่แหละ มันเป็นสะพานข้ามถนนที่สูงอะเราเรียกจุดชมวิวเลยอะตรงเนี้ย ขึ้นไปอยู่บนนี้แล้วมองลงมาทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้ สวยเลยอะใช้คำว่าโคตรสวยดีกว่า วันที่เราไปถ่ายนี่ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตั้งกล้องวิดีโอถ่ายด้วยนะถ่ายการจราจร แล้วก็ถือโอกาสขึ้นไปชมไปถ่ายภาพนิ่งด้วย วิวสวยมากเลยโอ้โห ใครจะเรียก สะพานข้ามถนนก็ว่าเถอะแต่เราเรียกจุดชมวิวก็แล้วกันนะจุดชมวิววังน้ำเขียว มี 2-3 สะพานนะข้างหน้าที่เห็นนี่แหละ โอ้โคตรวิวสวยแล้วขึ้นไปแล้วก็ มองเหมือนต่ำๆแต่มันไม่ต่ำนะมันสูงนะตรงเนี้ย สะพานข้ามถนนนี่สูงมากเลยด้านซ้ายมีวัดอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้ตลาดศาลเจ้าพ่อ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะแต่เราก็มองเข้าไป ก็เห็นมัน ตลาดตอนเย็นเหมือนเขาปิดหรือไงหรือมันจะมืดแล้วอะไรก็ไม่รู้เรามองก็ไม่ค่อยมีคนนะ ตอนมาเสร็จนี่ใหม่ๆ เห็นก็ขุดร่องตรงกลางอ่ะที่แรกว่าทำอะไรนะขุดไปไม่ลึกมากเลย อ๋อที่แท้ก็คือการขุดถนน สร้างถนนที่วิ่งไม่ต้องไปเกะกะข้างบนกีดขวางการจราจร ปะปนกับเขาข้างบนซ้ายขวาเนี่ยนะก็วิ่งตรงไปเลยตรงกลาง แล้วก็จะมีสะพาน ถนนสะพานเหมือนถนนที่ข้าม ถนนอีกทีนะ คล้ายๆเป็นทางกลับรถได้ด้วย สะดวกสบายนะ ออกแบบก็ดูดีจริงเลย วังน้ำเขียวนี่เหมือนเป็นที่สูงนะว่าไปแล้ว ตลาดวังน้ำเขียวเนี่ยเป็นที่สูงสูงมาก สามารถจะขุดถนนลงไปขนาดนั้นได้ สร้างเสร็จทีหลังเขาเลยมั้งไอ้ตรงส่วนเนี้ยส่วนถนน304เนี่ยตรงวังน้ำเขียวที่ว่าเนี่ยนะ กว่าจะเสร็จได้ คนผ่านไปผ่านมาก็สงสัยก็ทำอะไรของเขานะ โอ้ที่แท้ขุดเป็นถนนนี่เอง คนลงไปลึกมาก เนี่ยด้านขวามือเนี่ยจะเป็นทางเชื่อม แต่เราจะกลับรถเราก็ลองชิดขวาไว้นะ ข้างบนนี่ก็เหมือนเป็นทางคู่ขนานไปนะสองฝั่งก็เป็นทางคู่ขนานไป ทางคู่ขนานที่กว้างขวาง รถวิ่งสะดวกสบายเนี่ยขวามือเนี่ยกลับรถก็ ชิดขวาไว้นะฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็กลับไปกลับมากว้างขวาง ข้างล่างก็สวยงามนะ รถวิ่งก็สะดวกสบาย วิ่งยาวๆไปเลยอะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ